ค่ะ วันนี้ป้อมที่ดินสวยสายคลองนะคะ จะพามาดูที่ดินที่อยู่คลองหกคลองหลวงนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่นะคะ เราได้แบ่งล็อกละหนึ่งไร่นะคะ นี่ค่ะคือที่ดินนะคะที่ดินของเรานะคะ
ของผมเรื่องที่มันที่
เป็นท้องนาเดิมนะคะ
ติดถนนมีชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ย
ถนนทั้งหมด
ของคลองสิบเอ็ดมันก็มีแต่ราคาแพงสิบเอ็ดก็มี
ห้าเมตรนะคะตอนนี้ลาดยางแล้วห้าเมตรนะคะ ถ้าขยายเพิ่มขึ้นก็จะอยู่ที่หกเมตรนะคะ
มี คลองสิบเอ็ดก็มีไร่นึงแต่ว่าติดติดถนนใหญ่สร้างโกดังได้
ไฟฟ้าถึงนะคะมีไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
มีไฟพร้อมแล้วก็ประมาณประมาณ
ไม่ได้เปลี่ยวนะคะ
ไร่ละประมาณสามล้าน
ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือก็จะมีบ้านนะคะ
อืมไร่ละ
บ้านของเอ่อเป็นข้าราชการตำรวจนะคะ
ที่ทั้งหมดอะมันไร่
ที่ดินนะคะตอนนี้ว่างอยู่แค่หนึ่งไร่นะคะ
ก็คือหนึ่งไร่กับสองไร่ แปลง
หน้ากว้างอยู่ที่สามสิบเมตรลึกเข้าไปห้าสิบสี่นะคะ
แปลงที่มันแยกโฉนดเป็นสองร้อยสองร้อยสองร้อยตอนเขาซื้อมาคือเขาซื้อหมด
เนี่ยค่ะเราปักแบ่งธงแบ่งให้เห็นนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูได้ ที่ของเราสวยนะคะ
แยกโฉนดมาเรียบร้อยแล้ว
ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทนะคะ
ก็พี่เอานี่ก็พี่เอา
ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาซื้อที่ดินนะคะสามารถติดต่อมาที่ทีมเราได้นะคะ
พี่เอา แปลงนี้สองแปลงก็ได้เดี๋ยวผมคุยราคาพิเศษ
หรือติดต่อได้ที่ป้อมที่เบอร์ ศูนย์ เก้าสี่นะคะสองสองสี่
ช่วยคุยกับอยู่ใน สดราคาก็
หนึ่ง เก้า ห้า สาม ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ